มากันแล้วนะครับผมสำหรับกล่อง Google ที วี จากทาง Xiaomi ที่มีชื่อว่า Xiaomi ที วี Box S Gen สาม นั่นเองนะฮะก้าวมาถึง Gen ที่ สาม แล้ว Gen ที่ หนึ่ง Gen ที่ สอง ดูรีวิวในช่องผมได้ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมจากทาง Xiaomi นั่นเองนะฮะที่มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Google ที วี นะครับสามารถดู Netflix Prime Video YouTube Xiaomi ที วี Plus ก็ยังมีมาให้หรือว่าแอปอื่นๆ ก็สามารถโหลดติดตั้งได้และสามารถดูได้ผ่าน Google ที วี จากทาง Xiaomi ตัวนี้ได้เลยทีเดียวนะฮะวิธีการติดตั้งตัว Xiaomi ที วี ตัวนี้นะครับไม่ยากนะครับ แค่เพียงคุณเชื่อมต่อสายเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองนะฮะโดยตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ CPU Quad-Core นะครับ Storage อยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ RAM อยู่ที่ สอง กิกะไบต์ Wi-Fi หก รองรับ รองรับ Dolby Atmos Dolby Vision DTS และ HDR สิบ กันด้วยนั่นเองนะฮะโดยในกล่องนะครับจะประกอบด้วยกล่อง ที วี Box S Gen สาม นะครับผมแล้วก็มีสายอะแดปเตอร์นะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ มีคู่มือการใช้งาน แล้วก็มีรีโมทนั่นเองฮะโดยรีโมทเป็นรีโมทบลูทูธนะครับสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะมาดูกันว่าตัวนี้นอกจากรองรับ Google ที วี แล้วยังสามารถใช้ Google OK Google ได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ยัง cast screen ขึ้นไปได้อีกด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะลองมาแกะกล่องกันว่าด้านในเนี้ยจะมีอะไรบ้างลักษณะจะเป็นยังไงนะครับแกะกล่องออกมาสิ่งแรกที่เราเจอก็คือตัวกล่องทีวีแบบนี้นั่นเองนะครับสีดำนะสีสวยแล้วบอกเลยว่าตัวนี้บางโคตรๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องเนี่ยยังมีอะไรมาให้เราอีกนะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวอะแดปเตอร์แบบนี้นะครับคล้ายๆรุ่นก่อนเลยนะฮะก็จะมีหัวอะแดปเตอร์แบบนี้สามารถเสียบได้ถ้าเกิดใครมีปลั๊กที่เป็นมาตรฐานนั่นเองนะครับก็จะมีคู่มือนะครับสองเล่มแบบนี้เลยก็อ่านกันด้วยนะครับหรือไม่อ่านก็ได้ดูคลิปผมได้นะครับแล้วก็จะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับที่ไม่ยาวมากนะครับแต่ว่าเราตั้งตัวนี้ไว้ใกล้ทีวีก็ไม่ต้องใช้ยาวนะครับและตัวนี้นะครับจะเป็นรีโมทนะครับตัวรีโมทเนี่ยจะเป็นบลูทูธคือเราจะกดตรงไหนก็ได้ไม่ต้องชี้ไปที่ทีวีนะฮะก็สามารถใช้งานได้นะครับตัวถ่านนะครับจะเป็นถ่าน สาม เอ นะแต่เขาไม่ได้แถมมาด้วยนะฮะตัวปุ่มกดลักษณะนี้เลยนะครับอย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับมีปุ่มน้อยแต่ใช้งานได้ครบมีปุ่ม Netflix มีปุ่ม Prime Video ปุ่ม YouTube แล้วก็ปุ่ม All App นะครับเป็นปุ่มทางลัดสามารถเข้าใช้งานได้มีตรา Xiaomi ตรงนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าตัวถ่านเขาไม่ได้แถมมาให้ก็อย่าลืมซื้อถ่านมาด้วยนะครับก่อนที่จะติดตั้งแล้วก็ใช้งานตัว Xiaomi ที วี Box S Gen สาม ตัวนี้นั่นเองนะครับลักษณะของตัวเห็นไหมครับว่าแค่จับขึ้นมาก็รู้แล้วนะครับว่าตัวนี้มีความบางมากๆเลยนะครับตัวกล่องบางกว่าตัวเก่าเยอะนะครับด้านบนนะครับก็จะเห็นคำว่า Xiaomi แบบนี้เลยเห็นไหมครับเป็นตรา Xiaomi ก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็เป็นแบบนี้เห็นไหมครับด้านหน้าบางมาก บางมากๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าน้ำหนักไม่ถึงร้อยกรัมนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบ กว่ากรัมนะครับ เก้าสิบเอ็ด กรัมนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวอื่นก็จะมีตีเจนไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีตรีตาเจนนะครับ เป็นเจนสามนะครับ สาม อาร์ ดี Gen นะครับ ก็คือเจนสามนั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นตัวล่าสุดแล้วที่ผมสั่งมานั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีตัวรูอะแดปเตอร์นะครับ ผมสามารถเสียบใช้งานได้เลยนะครับ นี่ก็จะเสียบกับสายตัวนี้ได้เลยนะฮะ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นรูสำหรับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ รูที่สามก็จะเป็นรู ยู เอส บี นั่นเองก็สามารถเสียบและก็ใช้งานได้เลยนะครับ ทั้งสามช่องนะ วิธีการติดตั้งก็คือเสียบให้ครบแล้วก็ใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับ และด้านหน้านะครับก็จะมีตัวรูไฟแสดงสถานะตรงนี้นั่นเองนะฮะ ก็จะมีสถานะเป็นไฟสีขาวกระพริบกระพริบนะครับผมเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ตัวเครื่องกำลังทำงานอยู่นั่นเองนะครับ หรือถ้าเกิดว่าทำงานปกตินะครับ ก็จะเป็นสีขาวนิ่งๆเลยนั่นเองนะฮะ ก็เป็นแสดงสถานะทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าใช้ถ่าน สาม เอ ก็สามารถซื้อถ่านมาใส่ก่อนติดตั้งตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าตัวอุปกรณ์ Xiaomi ที วี Box S Gen สาม นะครับ ก็ถ้าเกิดไม่มีถ่านผมยังไม่แนะนำนะ เดี๋ยวมันจะติดตั้งไม่ได้ แล้วก็เสียบสายนะครับ ตัวอะแดปเตอร์เข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบเข้าไปแบบง่ายๆเลยนะครับ วิธีการใช้งานมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไร ก็แค่เสียบสายเข้าไปที่ตัวอุปกรณ์นะครับ มันจะไปยากตอนติดตั้งนะครับ แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปแกะกล่องรีวิวก่อนนะ เดี๋ยวคลิปติดตั้งจะเป็นคลิปต่อมานั่นเองนะ เห็นไหม เสียบเข้าไป ผมบอกเลยว่าเสียบให้สุดนะครับ เสียบให้แน่นนะครับ มันจะแน่นพอดี แล้วก็เสียบเข้ากับหลังทีวีของเราเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เตรียมใช้งานได้เลยนะครับ นี่เสียบปลั๊กเข้าไป ถ้าปลั๊กมาตรฐานเสียบได้แน่นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูคลิปต่อไปครับ